สวัสดีจ้าพี่น้อง วิถีชีวิตง่ายๆของแม่ไหย่น้อยยามเลิกงานมากก็นอนก่อนค่ะ พอง่วงจับ หุงข้าวเหนียวไว้ค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียว เอาหมอแล่น <laughs> หุงข้าวเหนียวไว้ บ่ได้มาเข่าค่ะ หุงเอานะคะ กำลังสีทรายออกมา กินกับอีหยังวัตตีเดี๋ยวคนตู่ก่อนจ้า นี่ค่ะข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อยอีกเหมือนเดิมเลยจ้ะ หุงเอาก็งามอยู่จ้ะขันมือใดบ่ฟ้าว ปล่อยมันหมไปก่อนเนาะบ่ฟ้าวกิน อันนี้กลับมาหุงแล้วก็นอนค่ะ หมอฮ้อน อืม งาม เข่า ได้กินข้าวแฮม น้อยนึง นี่จ้ะเรียบร้อย อันนี้ก็อิ่มคาบนึงค่ะ ข้าวเหนียวอย่าว่าสิบ่นั่นเด้อ แข็งไม่คือหยังเด้อพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตง่ายๆ หาถาดมาใส่ แก้วกับปลากระป๋องเหลือเมื่อคืนตัว ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยคือปลากระป๋อง ง่ายมาก แจ่วขมเมื่อคืนนี่ก็เติมน้ำปลาเข้าไป ตักกับข้าวใส่ถ้วยใส่จาน เห็นบ่พี่น้องงับออกอีกจักหน่อย นี่จ้ะ อาหารไม่ใหญ่น้อยบ่ยาก ง่ายๆ เหยียบน้ำตาน้ำปลาใส่เขาแล้วก็ ตักมาพอได้จ้ำ อืมก็แล้วล่ะเก็บมาแต่เมื่อคืนนี่ก็เอากระป๋องล้างทิม อันนี้ก็เทลงจบภารกิจ ล้างกระป๋องก่อนพี่น้อง บาทนี้ก็สิอุ่นหูหมูตัวบาทเนี่ย หูหมูต้มโอ้ยหูหมูต้มไว้เรียบร้อยแล้วหั่นไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวอุ่นแป๊บเดียว จ้า อุ่นแล้วก็เอามาใส่จาน เวลาอุ่นต้องเทจากถุงใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาบ่ซั้นมันแตกปกปักปกปักได้พี่น้องเลย หูหมูก็ได้ พ่อใหญ่ยังบ่กินเบิ่งกีฬาก่อนว่าซั่นว่า นางมีอาหารของนางแล้วนางพันได้ต้มมันฝรั่งนางหิวพุ่นละนางจังสิต้ม นี่จ้ะ มันฝรั่งอีพอ สามหัว ของนางสามหัวเนาะค่ะ เอาละบาดนี้ของเฮากับพร้อมแล้วกับข้าวซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วจ้ะปะลุยดีกว่าจ้า บาดนี้หาน้ำมันก่อนบายข้าว ข้าวหนึ่งจะพอกิน ตำแจ่วส้มบ่ตำแจ่วขม ความเมื่อย กินซ้ำนี่ก็ได้แล้ว แจ่วขมกับแซ่บคือกัน หมายน้ำมันจักหน่อย มันอยากใส่น้ำหลายอีกแล้วเขา ปลากระป๋องมันขึ้น ปุ้มปุ้ยปลากระป๋องปลากระป๋องต้องปุ้มปุ้ย นี่ก็แซ่บพี่น้องเลย มันมีเวลา เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อยอีหลีพี่น้อง เมื่อยก็สู้ พลังใจแม่น้อยคือลูก ได้คุยกับบีบีมื้อนี้ คุยกับปังปอน สุดยอดแล้วค่ะซื่นแล้วแม่น้อย ลูกคือพลัง เจ้าขมกระแซบตำปูลาผู้ใดมักเนาะ นี่ก็หูหมู แต่ให้ถือกันครับมันต้อง ตำแจ่วส้ม บอกกัน แจ่วน้ำมะขามเปียกพริกป่นเนาะ มันเหเมื่อยพี่น้อย ลุกมาต้องนอนก่อนค่ะเมื่อยหลายตื่นแต่เช้า นอนให้ลูกมากินข้าวห้าโมงหกโมงแลง ถ้าไม่น้อยกินยาเพิ่มค่ะช่วงนี้ เพิ่มช่วงเช้าปกติจะกินแค่น้ำแรงเครื่องเม็ด บ่กินก็บ่ได้ เครียด ดิ่งลงขึ้น เอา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  อืมหมูบ่ตาย เอาทิ้งแล้วเด้อนี่ หมูบ่ตาย เห็นแม่พินแล้วก็ อดคิดนำบ่ได้ การกำเริบเห็นแล้วก็โอ้ย สงสาร ทิ้งบ่ได้พี่น้องทิ้งกันบ่ได้เฮามีกันเท่านี้ ป่วยต่อป่วยก็ได้เบิ่งกัน เฮ็ดจั่งใด เมื่อเงินเงินข่าวก็แฮ่งเมื่อยลงไปอีก ก่อนจะเลิกงานส่งข้อความมาว่า หนูหนีไม่พ้นแล้วว่า หมายความไหนบอกมาด้วยว่า หนูไม่รอดหนูไม่รอด คุยไปคุยมาว่า มื้ออื่นเช้านะคะมื้ออื่นเช้าวันพุธที่จะมื้อนี้ไม่น่ากินข้าวในยามแลงวันอังคารเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นเช้าวันพุธ เขาเอาแม่พินไปช็อตไฟฟ้าค่ะ เพราะว่าแม่พินหนัก หนักมาก ใจกันล่องหลายมือที่แล้วค่ะ ไม่ผ่านเอามาบ้านให้พักผ่อนก็บ่ผ่าน ให้อยู่ผู้เดียวก็บ่ได้ที่จริงต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลเมื่อวานนี่ยามเช้า ก็ได้เอาไปส่งก่อนเวลา เพราะบ่สามารถควบคุมตัวเองได้ ยาให้มากก็เอาบ่อยู่ เอาไปส่งยามใดข้อยก็สงสารยามนั้น คันบ่ไปส่งนำก็อีโตนมีแต่ลูกผู้เดียวกับแม่ โตก็อดบ่ได้ไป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 นำกัน ไปแล้วตัวเห็นแล้วตัวก็ละแมงลงบัดเนี่ย ฟ้าวกินยาดักเจ้าของคือกันห้างไปเลย แม่พินกินยาหลายแห้ง หลายกว่าน้อยไม่น้อยสามร้อยกว่าเท่านะ แต่บ่เป็นผล สามร้อยกว่าเท่า บ่เป็นผล เอาบ่อยู่ หมอบอกการช็อตไฟฟ้านะ จะให้พิมพินหาย เอ้ยเขายังก่อน การช็อตไฟฟ้าเนี่ยจะเทศให้แม่พินดีขึ้นเร็วกว่ากินยานะคะ ช็อตและกะให้มันดีกลับขึ้นมาแล้วค่อยมากินยาต่อนะคะแล้วก็แม่พินนี่เปลี่ยนยาหลายขนาดมาก บ่มียาตัวใดเขาก็นั่งเลยอืม นี่คือเรื่องที่น่าห่วง คุณหมอก็เลย เอิ้นน้องขวัญไปพบ ในข้อสรุปก็คือต้องช็อตไฟฟ้า ส่วนแม่ปูก็อีปับป่วยไข้อีกแล้ว อืม อากาศมันดีดมากอุ่น จากลบเป็นบวก นึกหน่อยมันปรับบ่ทัน คนป่วยหลายค่ะ คนเฮ็ดงานกับป่วยหลายจังว่าไม่น้อยได้ไปเฮ็ดงานแทนเขา เกือบได้เฮ็ดงานแทนเขาทุกมื้อเลยจ้ะ มีงานเฮ็ดซุมื้อตอนนี้ ส่วนของของปอนได้ไม่หน่อยสิไปเว้าอยู่ในช่องของลูกนะคะมื้ออื่น สู้คัก เดี๋ยวสิบอกให้ฟังมันจะบอกหยังกับลูกแน่ เดี๋ยวสิแยกคลิปนะคะ เราไปลงของลูกมื้ออื่นเช้า ใหญ่หน่อยเลยลูกสายยายรักคนไกลบ้านนะคะ อืมจับไปหน่อย ห่วงหน้าเพราะว่องล้างเรื่องข่อยก็นัก ข่อยก็ว่ามันบ่หนักเด้อ แล้วข่อยก็ทิ้งน้องบ่ได้ แต่ลำพังปัญหาเจ้าของก็หลายแล้ว เจ้าของต้องพักผ่อนเอาสมองเจ้าของไว้แต่ว่า ทั้งนี้กับแขนข้างซ้าย ทั้งนี้กับแขนข้างขวา ขาสองข้างก็ต้องย่าง เปรียบเสมือนว่าต้องไปนำกันหมด เฮ็ดจั่งใดเฮาไกลบ้านเฮามีกันเท่านี้ เป็นหยังเป็นหยังก็ต้องได้แล่นหากันต้องบอกกันเว้ากัน หลานก็ถาม ว่าทำแบบนี้ สุดท้ายแล้วมันก็ไปไสบ่วิดพี่น้องสิเครียดสิขมกันปานใดสุดท้ายมันก็ คือว่า หนูทำแบบนี้หนูไม่ผิดใช่ไหมป้า ถ้าแม่เป็นอะไรไปเท่ากับว่า หนูไม่ได้ทำร้ายแม่ใช่ไหมหนูไม่อยากมาสำนึกผิดตอนที่ว่าไม่มีแม่แล้วหนูทำแบบนี้ถูกไหมป้า เฮาก็ให้กำลังใจหลาน มันก็เครียดเพราะมัน ทุ่งห่วงเฮ็ดงาน ทุ่งห่วงเบิ่งแม่ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้จ้ะต้องมีรายจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ สมปี ทั้งเฮ็ดงานทั้งห่วงแม่ แล้วแม่ก็อยู่คนเดียวบ่ได้ คันแม่ก็อยากออกจากโรงพยาบาลแม่ก็บ่อยากอยู่โรงพยาบาล คันลูกออกมาอยู่เฝ้าลูกก็สิบ่ได้เฮ็ดงาน ขาดดุๆเขาก็บ่เอาเฮาได้จากเฮ็ดงานก็ได้เขาก็เอาผู้อื่นแทนเฮาด้วย ก็เลยว่าให้แม่โรงพยาบาลไปก่อนแม่อาการไม่โอเคป้าไม่เห็นด้วยหรอก มาแล้วใครจะเฝ้า การทำงานไม่เป็นเวลา เฮ็ดงานผู้ซอยมันก็แต่เข้าสามกะเนาะคืนหนึ่งมื้อหนึ่งน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงมีสามกะ เฮาสิบ่เลือกเอาแต่กะยามเว้นก็บ่ได้เด้อจ้ะ อยู่ที่เขาให้งานเฮามา บางเทื่อก็กะดึกบางเทื่อก็กะเช้า บางเทื่อก็กะบ่าย ไผสิเบิ่งแม่มึง มึงมาอาศัยป้าบ่ได้ได้ป้าเฮ็ดงาน กูบ่ได้ว่างงานคือเก่าได้เออว่าซั่นดอก บอกไอ้พี่ยง ออกมาใครจะอยู่เป็นเพื่อนที่เขาทำงาน เออมึงก็ทำงานนะ จะอยู่ได้เหรอ หนูอยู่ได้หนูอยู่ได้อยู่ได้ยังไง มื้อนั้นเอาพวกข่อยจนมาแล่นพากันตาเหลือกหมด ขนาดนั่งเฝ้ากัน นอกคนอยากออกเนาะก็บ่ว่าหรอก แม่พินน่ะเป็นคนมักย่าง มักเดินมันมักอยู่กับที่ อืม เฮ็ดงานมาเมื่อยปานใดค่ำมืดตื่นตาผัวไปตั้งเมืองไปหาหมู่ไปซื้อรถจังสิก็ไปนำเขาเด้ เป็นข่อยว่าไปแล้วข่อยเมื่อยข่อยนอนอยู่ในเตียงพุ่น ไปเสย เอาง่ายๆขาเลาะ ขนาด เฮ็ดงานอยู่ในเมือง มันนี่บ่ได้ถึงพักหลายปานใดเด้อ แขวยำบ่ค่อยได้ ไปกินบักขามจีดน้ำเขามือไปส่งแม่พินนั่นแหละเค็ดแขว ยำกับยำโยโย่ เรื่องงานกับซื้อข้าวไปพร้อมแน่ อืม ไปฮอดบ้านซะก่อนนั่งรถเมล์ไปฮอดบ้านซะก่อน แล้วไก่พ่อใหญ่พาออกมาอีกอืมเขาเป็นจังซั่น เขาบ่เมื่อยเขามักเลาะ บ้านอยู่ในไปอยู่โรงพยาบาลห้อง ห้องใหญ่กว่าห้องครัวไม่น่าอยู่ มีเตียง มีตู้หัวเตียง มีโต๊ะ มีตู้เสื้อผ้า มีห้องน้ำส่วนตัว แต่ว่า หน้าต่างล็อกหมด ไม่มีทางไม่มีทางเปิดประตูหน้าต่างได้เขาใส่กุญแจคล้องไว้เลย ขนาดเขาไปยังเขายากค่ะ เขาไปเอาต้องกดออดเอิญให้เขามาหลับสิออกมากเนี่ยต้อง ไปบอกเขามาส่งเขาออกจากประตู เขาให้ห่างก็สิมี ห้องอาหารถึงเวลาเขาก็มีอาหารให้กิน ตามเวลา กาแฟฟีกาอย่างต่างๆมี ไวไฟ ให้ แต่ห้ามล็อกห้อง เพราะเขาต้องเดินเบิ่งตลอดเวลา ผู้ใดที่สูบยาสิอ้างว่า ฉันออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวฉันไปสูบบุหรี่ก่อนบ่มีทาง เขาเฮ็ดห้องสูบยาไว้ให้ข้างในเลยพี่น้อง ออกบ่ได้หมดสิทธิ์ เพราะโรคอันนี้ถ้าถึงขนาดได้นอนโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเขาต้องเขาต้องเฝ้าระวังเราตลอดเวลา นั่นได้ว่า เดือนหน้าว่ามีทางไปได้ดอกเมืองไทย บอกก็ลูกสาวมันอยู่ ถ้าถามคนเห็นป้าป้าไม่อยากให้แกทิ้งแม่แกขึ้นเครื่องไปบนไปเมืองไทยนะ เพราะแกไปกับแม่แกไม่ได้ แกที่ซิก ขนาดป้ามันรักป้าที่สุดมานั่งอยู่กับป้ามันยังเกิดเลยอาการ แล้วแกมาคิดที่ถ้าแม่แกขึ้นเครื่องบิน ไปแค่ถึงสนามบินแล้วนู่นนี่นั่นแล้วไปนั่งคอยเครื่องพอเห็นเครื่องขึ้นใจมันจะคิดยังไง แล้วเกิดมันไปเป็นอยู่ตรงนั้นใครจะดูมัน ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครช่วยเหลือนะ สิบเอ็ดชั่วโมงบนเครื่องบ่ได้ง่ายๆเด้ ลงเครื่องแล้วสิเป็นอาการกำเริบเกิดขึ้นจังไหนมาเอาพี่น้องขึ้นไปหมดแหละ มันมาละ ก็สิบ่เห็นกันอีกได้บาดขอว่าบอกร้านตรงๆสิแล้ว ว่าเราต้องเฮ็ดใจให้ยอมรับให้ได้แม่นบ่ล่ะ กับแม่ปู่อยู่ว่าตกลงอันคุยกับแม่ปู่อยู่จังซี่จังซี่ดีว่าเฮา จังได้มาบอกกับน้องขวัญ หลานก็เมื่อย เครียดเด้คนอยู่ใกล้คนป่วยน่ะแฮ่งเครียดกว่าเฮาอีกขนาดเฮาเห็นเฮาก็ยังเครียด หน่อยจะยกตัวอย่างให้เบิ่งว่า ดูป๊าป๊าสิเห็นไหม เขาให้อยู่โรงพยาบาลแล้วป๊าป๊าก็ไม่อยู่ แล้วก็เถียงจะออกแล้วสุดท้ายเป็นยังไง วันหนึ่งคาดสายตาเราก็ไปเจออยู่ในป่านู่น แกจะเอาอย่างนั้นอีกหรือป่าเลยว่า แล้วทีนี้เราจะไปหาที่ไหน ถ้าเป็นอย่างที่ ถ้ามันเป็นอย่างป๊าป๊าน่ะ เราจะไปหาเจอไหม แล้วป่าบ่แม่นหน่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวไผสิฮู้ว่าคุณนายพินเพิ่นมักไปป่าใดแน่บาดนี้เอามันบ่ เฮาเว้าเพื่อไปเลยเด้บอกกับมันอยู่ เราออกมาเราเธอไปเฮ็ดงานป้าก็เฮ็ดงานบ่มีไผได้เบิ่งไผ นั่งอยู่ผู้เดียวผัดหูแว่วบัน นู่นนี่นั่นเสียงซิมแล้วก็สิย่างนำเสียงซิมไปบาดนี้ก็ไว้สิหากันเห็นบ่ล่ะ เจ้าว่ามันสิไปทางไหนล่ะบาดนี้พี่น้องข่อยบ่มีปัญญาไปหาเด้เฮ็ดจังได๋ก็บ่มีปัญญาหาข่อยได้ถามมันว่า แกคิดยังไง โอเคถ้าว่าแม่กลับมาปกติแบบได้นั่งกินยาอยู่เฮือนแบบแม่น้อยใช้ชีวิตปกติได้จังซี่น่ะเออบ่ว่าดอกก็ได้วางสิ อันนี้มันหนักแฮงอีหลี นี่แหละ เว้าก็เว้าอีกเว้าแล้วก็เว้าย้ำผลของการไม่ยอมรับตัวเองว่าป่วย อย่าไปย่านว่าเขาสิว่าเขาเป็นโรคจิตมันบ่แม่นโรคจิตโรคอันนี้มันเป็นอีกโรคนึง เกิดจากสารในสมองมันหลั่งฮอร์โมนมาผิดปกติ ถ้าเฮายอมรับตัวเองเฮาได้ว่าเฮาป่วยเฮาไปหาหมอเฮาก็สิได้รับการแก้ไขที่ทันท่วงทีและก็ยังบ่หนักยังไม่น้อยเนี่ยอะก็ถือว่ายังไม่ได้เข้าเข้าไปอยู่ในโรคซึมเศร้าแต่เพียงแค่ว่าเครียดสะสม แต่ถ้าแม่น้อยไปรักษาบ่ไปหาหมอแล้วก็ถือการรักษาที่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกถูกวิธี ถ้าเกิดอีหยังกระตุกใจขึ้นมาแห้งยังแม่พินน่ะ การกระตุกใจบางที่มันบ่แม่นอีหยังแห้งๆสิมากระตุกใจเฮาได้เด้ค่ะ บางที่นี่ มันเป็นเองเลยจิตใจเฮามันดีอยู่มื้อนี้ วินาทีนี้ดีอยู่วิธีนาทีข้างหน้ามันคิดอีหยังไปแล้วมันสิ ไม่มีความสุขเศร้ากูคือผิดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดหยังก็ผิดคิดไปหมดว่าทุกสิ่งทุกอย่างผิด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างบ่โอเคก็อยากตายเลยได้จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ มื้อนี้หกโมงครึ่งแล้วแม่น้อยสิบ่โทรหาแม่พินแม่น้อยสิบ่ส่งข้อความหาเพราะว่าสองทุ่มแม่พินสิกินยา มื้ออื่นแม่น้อยสิส่งแม่น้อยสิส่งข้อความหาแต่เช้าเอา ก่อนที่สิไปเฮ็ดงานนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ฮักพวกเฮานะคะ จังใดพวกเฮาก็บ่ทิ้งกันดอกจากก็ดูแลประคองกันไปจั่งซี้ล่ะ ส่วนผลอิหยังต่างๆก็สิมารายงานให้พี่น้องฟังนะคะเดี๋ยวรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ